สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามผมและบ้านรักควาย by คุณเอ็กซ์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพอดีวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ฟาร์ม ผมอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์ของผมนะครับ ชื่อว่า X Home Car นะครับ ก็อยู่แถวลาดซาน 40 กรุงเทพ แต่สิ่งที่เหนืออื่นใดครับ วันนี้ผมจะพาไปดูกับเจ้านะฮะกัปตันและไข่ดาวควายแคะนะครับ ของใจแสวงฟาร์มนะครับ วันนี้มาพักอยู่ที่ X Home Car นะครับ มาพักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่นะครับกำลังจะเดินทางไปที่ ถนนพระอาทิตย์นะครับ ไปอยู่ที่บ้านพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะครับ แล้วก็ไปเล่นน้ำกับ ที่ของททท.นะครับททท.ตรงสนามหลวงแล้วอย่างไปแบบของเอกชนแบบดัง ๆ อีกหลายที่เลยนะครับเอาเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะกับเจ้าไข่ดาว ฮัลโหลครับ โอ้กดตอนแรกกดเสร็จสิ้นไปตกใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นี่ฮะ ดูกันกับเจ้าไข่ดาวไข่ดาวมาถึงตั้งแต่ กี่โมงนะไข่ดาวมาถึงตอน ตี 2นะครับตี 2แล้วก็อยู่บนรถนะครับ อยู่บนรถตลอดแล้วก็มาลงที่โชว์รูมตอนประมาณ7 โมงนี่ฮะเจ้าไข่ดาวเป็นควายแคระเพศเมียนะครับ ของใจแสวงฟาร์มนะครับ นี่พี่เอเป็นคนดูแลเจ้าไข่ดาวนะครับพรุ่งนี้เจ้าไข่ดาวเอ้ยวันที่ 13 14สิจะไปเดินเล่นน้ำนะครับ กับพี่โก้เมืองเพชร นะครับ หรือโก้ 18 ล้านของเรานะครับพี่โก้ก็เป็นควายแคระเอ้ยเป็นควายยักษ์ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ควายเผือกยักษ์ตัวใหญ่ที่สุด ของโลกแล้วนะฮะแล้วก็เป็นราคาแพงที่สุดของโลกนะครับ แล้วก็เจ้าไข่ดาวนะครับ ก็เป็นควายประกวดได้รางวัล สวยงามมาเยอะมากเลยนะแชมป์มาเยอะเลยใช่ไหมพี่ เป็นควาย10 เดือนแต่ได้แชมป์มานะครับต้องบอกงี้เจ้าไข่ดาวเป็นเพศเมียนะครับ10 เดือนนะครับ เป็นแคะแท้ๆเลยนะครับ ของแบรนด์ใจแสวงฟาร์มนะครับ นี่ดูเลยนะฮะโอ้โห แจ๋วไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมาพักที่นี่ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูเจ้ากัปตันกันบ้างนะครับ ว่ากัปตันนี่ฮะเขากำลังอาบน้ำอยู่นะครับ เจ้ากัปตัน แห่งใจแสวงฟาร์มนะครับ มาพักอยู่ที่ เอ็กโฮมคาร์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปแล้ว เดี๋ยวไปเล่นน้ำกับชาวต่างชาติ ไปถ่ายรูปกับชาวต่างชาติ ดังอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดังระดับโลกแล้วนะครับ ในประเทศไทยดังอยู่แล้วนะฮะนี่กับพี่องุ่นนะครับ พี่องุ่นก็นะ นี่ครับพี่องุ่นคอยดูแลอยู่ที่ใจแสวงฟาร์มนะครับ นี่เจ้ากัปตันนะฮะ หนูดังอยู่แล้วลูกนะฮะแล้วหนูก็จะดังไประดับโลกแล้วนะครับ ทุกท่านโอ้โห ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย หรือวันถัดๆไปเดี๋ยวท่านติดตามเตรียมชมกันเลยว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อนะครับ กับดีมทีมชาติประเทศไทย นะครับ กับควายที่จะดังไปทั่วโลกนะครับดีมทีมชาติประเทศไทยเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ นี่เอามาให้ดูอาบน้ำเดี๋ยวก็จะเตรียมขึ้นรถไปที่ถนนพระอาทิตย์แล้วนะครับ ไปเก็บตัวก่อน แล้วพรุ่งนี้จะไปพบใคร เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ว่าเจ้ากัปตันเนี่ยจะไปพบใครนะครับโอ้โหจะดูลำตัวของเขานะฮะทุกท่านได้ดูลำตัวของเขาดูความสวยของเขาก่อนนะครับ ก็พรุ่งนี้เนี่ย ที่บอกฮะจะไปโชว์ตัวกับเจ้าโก้เมืองเพชรนะครับนะไปเล่นน้ำกับชาวต่างชาติไปเล่นน้ำกับชาวไทยที่ถนนข้าวสารแล้วก็ ส่วนสนามหลวงเนาะสนามหลวงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะมองมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ต้องมองมุมนี้จะสว่างนะครับนี่มุมนี้สว่างดีกว่านะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่เอ็กโฮมคาครับเอ็กโฮมคาได้เห็นก่อนนะครับมาที่เอ็กโฮมคานี่เลยนะครับดูลำตัวของเจ้ากัปตันนะครับบอกเลยว่าสุดตารางพี่หุ่นนี่แฟชั่นโชว์หน่อยได้ไหมครับแฟชั่นโชว์เดินมาอยู่ที่โชว์รูมผมหน่อยฮะนี่ เจ้ากัปตันนะฮะนี่บอกเลยนะดังแน่นอน ถ้าใครอยู่แถวนี้รีบมาถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับผมบอกเลยว่าคิวเทพเลยนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเป็นคิวเทพแล้วนะฮะ บอกเลยผมบอกเลยว่าเป็นคิวเทพแล้วแน่นอนถ้าใครได้รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้โก้นะฮะพี่โก้18 ล้านก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยในเรื่องของการเลี้ยงควายคิดดูนะครับถ้า เจ้าชายซาอุเนี่ย เปลี่ยนจากจูงเสือนะครับจูงสิงโตมาจูงควายเนี่ยผมบอกเลยรู้เรื่องกระเบื้องสั่น นะครับรู้เรื่องกระเบื้องสั่นแน่นอนคุณคมสันเข้ามาบอกมีมาแถวชลบุรีบ้างไหมนะไปแน่นอนครับที่ฟาร์มบ้านรักควาย by คุณเอ็กซ์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ตัวไหนผมนะครับนะฮะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้อง ลำบากนะฮะว่า ลำบากในการขอนะฮะเพราะดูแล้วเจ้าของน่าจะไม่ให้นะ <laughs> พี่อุ่นใจแสวงฟาร์มครับอันนี้ของพี่อุ่นใจแสวงฟาร์มนี่เป็นเทคนิคการขี้ของควายแล้วนะครับต้องมีการโกงกันหน่อยนี่ มา นี่ฮะ มาขี้ทิ้งไว้ที่โชว์รูมเอ็กโฮมคาก็ยังดีครับถือว่ามีควายดีๆมาขี้ทิ้งไว้นะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับโอ้โหดูลำตัวนะครับ นี่ดูเขา โอ้ดูลำตัว ใจอยากจะมีแบบนี้สักตัวหนึ่งไม่รู้ว่าพี่อุ่นก็จะให้ผมหรือเปล่านะครับนะฮะต้องบอกงี้ก่อน ดูเลยครับนี่ฮะโอ้โห นี่ฮะพามาเดินเล่นบ้างนะครับยามเย็นกำลังจะขึ้นรถแล้วนะฮะเดี๋ยวใกล้จะขึ้นรถแล้วจะขึ้นรถเดินทางไปที่ ถนนพระอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เล่นน้ำอยู่กรุงเทพเนี่ยจนถึงน่าจะประมาณวันที่14 15นะครับแต่13 14เนี่ยมีคิวเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารกับถนนพระอาทิตย์แล้วก็อย่างที่บอกสนามหลวงแต่ผมว่าคิวพรุ่งนี้เป็นคิวสำคัญมีพบกับใครคนดังประเทศไทยแน่นอนแต่ยังไม่สามารถพูดได้นะครับยังไม่สามารถพูดได้พบกับคิวคนดังประเทศไทยพี่โก้ยังไปถ่ายรูปกับนายกนะฮะ นายกเศรษฐาเลยนะครับเดี๋ยวดูพี่กัปตันกับน้องไข่ดาวผมจะไปถ่ายรูปกับใครเดี๋ยวจะไปนั่งเกวียนถ่ายรูปกับใครเดี๋ยวมาดูกัน นะฮะผมบอกเลยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าพี่น้องไข่ดาวกับพี่กัปตันเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยจะไปพบใครนะครับแล้วคิวเขาวันที่15 16นี่ผมบอกเลยว่าไม่รู้จะไปแม่ ต่อไปเอาระดับโลกแน่นอนนะผมบอกเลยรู้เรื่องอ่ะ กระเบื้องสั่นแน่ผมบอกเลยนะครับ และเห็นว่ามีโอกาสจะไปเที่ยวทะเลกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาทั้ง พี่อุ่นนะครับใจแสวงฟาร์มจะพาไปเที่ยวทะเลหัวหินนะฮะไปหาพี่ก้าวนะครับไปเที่ยวกับพี่ก้าวได้ข่าวแว่วๆมาแบบนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่ากำหนดการจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะตอนนี้ค่าตัวแพงมากนะครับ ค่าตัวแพงมากนะฮะเพราะว่าค่าตัวไม่ได้แพงหรอกครับมีแต่หัวใจมาพี่อุ่นเขาก็มีแต่หัวใจมาอยากให้ควายไทยนะครับ โด่งดังไปทั่วโลกนะครับให้คนเห็นความสำคัญของควายไทยนะครับพัฒนาพันธุกรรมในเรื่องของพันธุกรรมพี่ๆทุกท่านนะครับดู การจะบีดควายแคะเนี่ยให้มันแคะแท้จริงๆเนี่ย ก็ยากแล้ว ผมบอกเลยนะ คือผมไม่เป็นเรื่องควายมากหรอกเพราะผมก็เพิ่งมาดูเรื่องควายเล่นเรื่องควายแต่เท่าที่ผมศึกษาฟังจากพี่อุ่นบ้างจางฝากพี่ๆหลายท่านนะครับจะให้มานะครับจะให้มาบีดเป็นควายแคะเนี่ย ก็ยากอยู่แล้วนะครับเพราะปกติแล้วมันจะเป็นแคะเทียมกันนะครับจะเอาให้ออกลูกเป็นแคะแท้แคะแท้ทั้งหมดเนี่ยจะยากมากนะครับแต่ตัวนี้ไม่พอครับดูเจ้ากัปตันนะฮะไม่พอดูสินะครับ แคะไม่พอแต่ ลำตัวสวยมากๆนะครับสวยจริงๆนะฮะ ไม่ใช่แค่เพียงแคะเท่านั้นนะครับแค่แคะก็ยากแล้วแต่บีดมาถึงแบบว่า ให้มันแบบ โหดูลำตัวให้มันสวยขนาดนี้ได้แบบ มันไม่รู้จะพูดยังไงอะนะครับ คือ ใครที่พอฟังแล้วพอเข้าใจไหมครับสวัสดีพี่หมู JK ด้วยนะครับพี่หมูครับตอนนี้ควายนะครับควายแคะ ตัวที่จะดังระดับโลกอีกหนึ่งตัวนะครับมาอยู่ที่ เอ็กโฮมคาแล้วนะฮะ มาอยู่ที่เอ็กโฮมคาแล้วนะครับควายที่จะดังระดับโลกนะครับควายบุกกรุงแล้วนะครับผมบอกก่อนนะควายบุกกรุงใช่ครับควายบุกกรุงแล้วนะตอนนี้นะฮะ มาอยู่ที่เอ็กโฮมคาแล้วนะครับ นี่เนี่ยถามพี่หมูเนี่ยพี่หมูเนี่ยเป็นผู้หมูพี่หมูเนี่ยครับพี่หมู JK นี่เป็นผู้ ต้องบอกว่าเชื่อเรื่องพันธุกรรมสุดๆนะครับในเรื่องวัวพี่หมูนี่เป็นเบอร์ต้นๆนะครับ1ใน12 breeder ของวงการวัวนะครับพี่หมูจะรู้เลยว่าเอาแค่แคะเนี่ย เอาอารมณ์ว่าทำเป็นแคะเนี่ย นะครับให้เป็นแคะแท้ๆเนี่ย ยากไหม นะครับเอาแคะแท้ๆหาแคะแท้ๆให้ได้ก่อนยากไหมกับแคะไม่พอและลำตัวแบบเนี้ย ผสมให้เป็นแบบนี้ได้เนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะนี่ต้องบอกก่อนนะนี่เป็นทุกท่านที่เข้ามานะครับต้องบอกก่อนว่าเป็น ควายแคระของใจแสวงฟาร์มนะครับมีน้องไข่ดาวนี่น้องไข่ดาวเป็นควาย10 เดือนนะครับลักษณะก็ยังต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้โตเต็มวัยนะครับแล้วก็มีความเป็นเด็กน่ารักน่ารักนะครับเดินไปที่ไหนแต่ว่าประกวดก็แชมป์นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของความเป็นแชมป์นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหดู น้องไข่ดาวของเรานะฮะโอ้โห นี่ดูเปรียบเทียบกับพี่เอ ดูแคะไม่แคะครับนี่ฮะ พี่เอสูงเท่าไหร่อะพี่ อ๋อพี่เอสูง187นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นนางแบบนะครับหุ่นนางแบบจะสูง187ล้อเล่นนะครับ160นะครับไข่ดาวก็น่าจะประมาณ80อะ80น่าจะได้ไหมพี่ นะประมาณ80นะครับทุกท่านเห็นอยู่นะครับ สมส่วนสุดครับตัวนี้นะครับพี่หมูบอกนะสมส่วนสุดครับเนี่ยฮะโอ้โหดูหลังนะครับเดี๋ยวดูกระดานหลังของเจ้า กระดานหลังของเจ้าเขาเรียกว่ากัปตันโอ้ผมก็ลืมชื่อ นะครับเนี่ยฮะดูกระดานหลังของเจ้ากัปตัน เนี่ย อันนี้เขาเรียกไหล่เนาะเดี๋ยวผมเรียกผิดเดี๋ยวอายเขา อันนี้ไหล่ใช่ไหมอันนี้คอหรือไหล่ครับ
คอไหล่
คอไหล่
ไหล่คือช่วงขา
อ๋อตรงนี้นี่ไม่แหลมไม่แหลมด้วยไม่แหลมด้วยนะไม่แหลมด้วยนะครับนี่ วันนี้นะครับต้องบอกก่อนนี่ฮะโอ้โหคุณ ดูขาเขา เนี่ย แคะเนี่ย ขามันต้องกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ข้อขาต้องสั้น
ข้อขาต้องสั้นข้อขาต้องสั้นนะครับข้อขาต้องสั้นผมก็ไม่เป็นเหมือนกันแต่เอาเป็นว่านะครับผมอยากมีแบบนี้บ้างแต่ ไม่โอกาสยากแน่นอนครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับแต่แคะมันไม่ได้ทำได้นะ มันต้องมีแม่แคะจริงๆพ่อแคะจริงๆใช่ไหมใช่ไหมพี่องุ่นเนาะ นะมันต้องมีแม่แคะจริงๆพ่อแคะจริงๆมันไม่ได้คือคุณไปเอาแคะเทียมมาทำมันก็ผสมแคะแท้ไปมันก็ยังไม่ใช่อีกนะครับยังไม่ใช่อีกนี่ฮะนี่ โอ้โหควายแคะมาบุกกรุงนะฮะนี่ตอนนี้อยู่ที่เอ็กโฮมคานะครับเตรียมตัวอย่างที่บอกครับกำลังจะเตรียมตัวไปที่ถนนพระอาทิตย์แล้วนะครับไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับที่ถนนข้าวสารแล้วก็ถนนพระอาทิตย์นะครับแล้วก็สนามหลวงแล้วก็ไปในแบรนด์ของเอกชนดังๆทั่วประเทศเดี๋ยวติดตามกันเลยผมบอกเลยตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ขนลุกแน่นอน ขนลุกขนพองสู้ซ่า นะตอนนี้ก็ดังในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะดังทั่วโลกแล้วนะฮะนี่ฮะกำลังจะดังทั่วโลกแล้วนะครับผมบอกเลย นะฮะผมบอกเลยนะครับนี่สุดๆนะครับนี่ เดี๋ยวดูหน่อยนิ่งโอ้โหเนี่ยกัปตันนิ่งมากอะ กัปตัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยไปที่ถนนพระอาทิตย์นะ ไปเที่ยวมหาลัยธรรมศาสตร์ตอนกลางคืนกับข้าวอร่อยเดี๋ยวให้ตังค์ไป120เอาไปกิน โอเคไหม โอเคไหมยักหน้าหน่อยยักหน้าหน่อยโอเคนะ โอเคนะนี่นะ นี่ฮะ บอกเลยครับโอ้โห สุดๆนะฮะ สวยมากๆจะไปอยู่ด้วยกันไหมลูกตัวนี้เนี่ยนะ จะอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยฮะ เนี่ยไปอยู่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ นะครับต้องบอกใครดูอยู่ครับแบบ ฝากพี่ๆด้วยนะครับไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับถ้าเจอก็เข้าไปสาดน้ำกันได้นะครับว่าเดี๋ยวนี้ปรากฏการณ์แปลกใหม่ของไม่ได้แปลกใหม่หรอกก็แปลกใหม่แหละ ของชาวควายนะครับต้องบอกก่อนว่าพี่ๆชาวควายเนี่ยเตรียมพบกับความดังของควายแล้วเตรียมพัฒนาในเรื่องของพันธุกรรมเจเนติกต่างๆนะครับเพื่อให้ควายตัวเองเนี่ยวันหนึ่งนะครับต้องบอกด้วยว่าเลี้ยงไปเนาะรักอย่างเดียวก็โอเคอะแต่มันเรื่องของราคาเนี่ยมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคุณก็ต้องพัฒนาให้เป็นพันธุกรรมที่ดีให้เป็นควายที่สวยมันก็มีราคาของมันเองนะครับของดีย่อมมีราคานะครับของดีย่อมมีราคาถ้าบอกว่าควายถูกหาแบบนี้ให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวผมจะซื้อให้นะฮะถูกๆมาเลยเดี๋ยวจัดเองนะครับเอาแท้ๆแบบนี้ครับผมว่าไม่จริงหรอกนะครับถ้าควายดีนะเอาตรงๆเลยนะครับนี่ฮะ เอาจริงนี่พูดไปเลยเนี่ยบุญ2 ล้านนี่เจ้าของไม่ขายนะเอาตรงผมว่าจริงๆเลยนะ ไปเกินแล้วอ่ะมันไปไกลกว่ามันไปไกลไกลมากๆแล้วนะครับพูดอย่างนี้นะฮะ นี่วันนี้ทุกท่านเห็นนะฮะโอ้โหแต่ว่าเอาเป็นว่ามาเที่ยวนะครับวันนี้ในแบรนด์ของใจแสวงฟาร์มนะครับเป็น แคะ เผือกนะครับที่เป็นดีมทีมชาติไทยแล้วนะครับ จะไปโชว์ตัวแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะฮะโอ้โห เอาเป็นว่า ใครนะฮะ ที่อยู่กรุงเทพนะครับ ชื่นชอบควายเราไปร่วมกันนะครับไปเล่นสงกรานต์กันนะครับกับเจ้าโก้18 ล้านนะครับเป็นควายเผือกตัวใหญ่ที่สุด ตัวใหญ่ที่สุดแล้วก็ราคาแพงที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็อันนี้ก็เป็นควายแพะควายแคะ สวยที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เรื่องราคาไม่ได้แพงหรือถูกไม่รู้ครับเพราะเจ้าของไม่ขาย นะครับแพงหรือถูกไม่รู้เจ้าของไม่ขายนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นควายเผือกที่สวยแล้วกันนะครับสวยมากๆแล้วกันแล้วก็ ดังแน่ผมบอกเลยนะครับ จนผมจะต้องเอามาขอร้องว่าพี่อุ่นครับเอามาที่เอ็กโฮมคาร์หน่อยครับนะครับเอามาที่เอ็กโฮมคาร์หน่อยครับก่อนที่จะไปที่นู่นเอามาพักที่นี่ก่อน เอามาสปาก่อนนะครับเอามาล้างเอามาอาบน้ำที่นี่ก่อนเอามาถ่ายทำคอนเทนต์หน่อยน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับถ่ายที่เอ็กโฮมคาร์ก่อนนี่แหละนะครับ นี่ฮะคุณดูนะครับนี่ดู เอ๊ะมันเคี้ยวหมากฝรั่งหรือไงเนี่ย อ๋อเคี้ยวเอื้องเคี้ยวเอื้องนะเคี้ยวเอื้องไม่ได้เคี้ยวหมากฝรั่งนะนึกว่าเคี้ยวหมากฝรั่งนะนี่ครับ อุ้ยลื่นหล่อลื่นหล่อลื่นโอ้ นี่ ดูดิ โอ้โห เห็นภาพนี้แล้วแบบ บอกตรงนะครับสุดยอดมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลย ที่วันนี้เข้ามาชมกับเจ้าควายแคระอุ้ยดู แหมตอนแรกจะลงแล้วแต่ดูแบบอยากให้ดูเขาโอ้โหดู เขาสวยงามอลังชางนะครับดูขาดูลำตัว ความ smooth ความสมส่วนโอ้ย คือผมจะพยายามลงเนี่ยก็ไม่รู้จะลงยังไงนะอยากจะลงไลฟ์มากเลยแต่ว่าพอแบบอยากถ่ายพี่ๆทุกท่านได้ดูจริงๆเนี่ย ดูตูดดิ ดูตูดนะฮะ ปับปับนี่หางนะครับดูไข่ดูไข่ แม่ไข่เท่ากันไข่สวยงามมากนะครับ เมื่อเช้าผมไปจับเล่นนะมันดีดเอานะฮะ <laughs> ล้อเล่นครับจริงๆเป็นควายที่นิ่งมากนะฮะเจ้ากัปตันนี่นิ่งมากๆขึ้นเกวียนผมเมื่อเช้าผมถ่ายคลิปนะถ่ายคอนเทนต์ขึ้นเกวียนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าใครจะขึ้นเกวียนแบบผมบ้างนะครับเดี๋ยวพอถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับได้ขึ้นเกวียนเมื่อไหร่ผมลงคลิปขึ้นเกวียนผมเหมือนกันนะฮะผมบอกเลยนะฮะนี่หมอเคนเข้ามาแล้วนะครับหมอเคนครับผมรอ วีโอลูกของนับดาวอยู่นะครับอยากให้หมอเคนส่งให้ผมได้ชื่นใจบ้างผมรอมานานแล้วครับนะครับแล้วก็หลอกผมไม่ยอมส่งให้ผมเลยนะครับเอาแบบเห็นหน้าเห็นตามันตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วอย่าหลอกผมได้ไหมฮะนะครับ หมอเคนนะฮะผมรอหมอเคนมานานแล้วนะฮะหมอเคนนะครับอยากดูจริงๆนะฮะหมอเคนต้องช่วยผมหน่อยนะครับคิดถึงควายนะครับวันนี้นะฮะวันนี้ได้แน่นอนนะครับนี่ครับ เอาเป็นว่านะครับนี่โอ้รถมาเอารถมา เดี๋ยวตกท่อระวังตกท่อนะครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้ากัปตัน แล้วก็ไข่ดาว นะครับเที่ยวคมคานะครับควายบุกกุงนะครับควายบุกกุงมาเที่ยวกรุงเทพแล้วนะครับกัปตันไข่ดาวมาเที่ยวกรุงเทพนะครับ เอาเป็นว่าผมขออนุญาต ลาแต่เพียงเท่านี้กับพี่องุ่นนะครับแล้วก็พี่เอด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนี่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย